โมชิโมชิสวัสดีทุกๆท่านกลับมาพบกับสมาย โอเคค่ะโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านนะคะวันก็จะมาทำสกุชชี่อย่างง่ายโคตรง่ายเลยก็จะใช้ครีมอะไม่ใช่ครีมอาบน้ำเป็นโลชั่นค่ะแล้วก็มีกาวจริงๆต้องใช้กาวข้นกาวสีขาวนะคะแต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรมีกรรไกรค่ะ แล้วก็มีสีเมจิกนะไม่มีสีน้ำแบบอย่างง่ายไงหาวัตถุดิบรอบข้างได้ง่ายค่ะแล้วก็นี่ ที่หายไปได้ก็คือฟองน้ำซื้อที่เซเว่น เอ่อประมาณสิบเอ็ดบาทนะคะก็ นุ่มด้วย slow นึงว่านึงเดี๋ยวบีบ slow ให้ อาชา slow มาก มันก็จะมาทำกันค่ะ เอ่ม หาที่ตั้งก่อนนึง อันนี้ตั้งได้ไหมวะ ไม่น่าจะได้คืนนี้ ก็ไม่น่าจะ รอด รอดไหม รอดปะไม่รอด โอเคก็ไปหาที่ตั้งโทรศัพท์มานะคะก็จะหาได้ไหม เล่นเอา เกือบข้ามละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรารีบมาทำเลยค่ะเอาของทุกอย่างเก็บก่อนนะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่ดูความ ดูความ slow ดิ แค่สิบเอ็ดบาทเองฟองน้ำ นี่ ย่ามาเดี๋ยวเราขอแกะสกุชชี่กันเลยเอ้ยไม่ใช่สกุชชี่ ฟองน้ำตอนนี้ยังไม่เป็นสกุชชี่สินะคะ เฮริยาเฮริยา อึ๊บชา อุ้ย ปิวไปนู่นแป๊บนึง ไม่ ผาดำผาดำตู้ ยุงอีกแล้วนะคะงานนี้ นี่ slow เอาเฮ้ย ตอนบีบอยู่ในนั้น slow อ่ะตอนนี้ไม่ slow เออ เป็นกรรมไหนลองบีบแบบนี้ดิ ช่างมันเถอะค่ะ ตายค่ะ ช่างมันนะคะ ตอนแรก slow มากเลยนะ ตอนนี้แอบตอนนี้ไม่ slow เลยอ่ะ ก็จะตัดยังไงดี ตัด แป๊บนึงต้องใช้ดินสอขอเขียนเป็นวงกลม ขอลองทดลองทำประมาณนี้ก่อนนะ โอเคประมาณนี้นะคะ เขียนไปแล้วตัดเลย อุ้ย หนามาก ตัดไม่เข้าอ่ะเอาตรง ไม่เป็นมัน ผ่าบางก่อนได้ปะ ผ่าตรงนี้ก่อนนึง คืออย่า เอ่อเดี๋ยวเขาไปผ่ากันนะคะ โอเคเราในสุดท้ายแล้วก็เลือกตัดแบบนี้ไม่เป็นนะคะ เลือกทำแบบนี้เลย นี่ดูดิวงกลมตัดแบบมันหนามากเลยอะกรรไกรก็ใช้ทั้งสองด้ามนะ ก็เปลี่ยนมาใช้กรรไกรละแล้วก็ขอกลบเกลื่อนตรงนี้เลยใช้ครีมกลบ นะคะตรงนี้ นี่ครีม อุ้ย มันลื่นนะ โอ้โหเยิ้มเยิ้มแบบ เละ โอ้ น่ากินอ่ะเป็นแบบเยิ้มๆเนาะ ดูดิ เออฟินฟิน โอ้ยน่ากินอ่ะ ก็ สักนิดนึง อืม เอาไปตัดเพื่อมาปิดนะคะตัดไม่สวยเลย ก็ปิดแบบตรงนี้ประกบประกบนะขอทาวิปปิ้งครีมแป๊บ อืม เยิ้มๆมาหน่อยก็ได้ นี่ มาใช้เส้นประกบเลยค่ะ ให้มันเยิ้มออก หน่อย ขอกาวด้วย กาวก็ต้องใช้ การต้องใช้
ยุงกัดยุงกัดยุงกัดเสียบ่
โอเคเราเข้ามาต่อในบ้านเนื่องจากคุณพ่อเตือนว่ายุงจะกัด นะคะ แล้วเราก็ยังทำไม่เสร็จเลย เนี่ยเน่าอ่ะ มันตกดินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอ